เขาออกจากบ้านไปอยู่คอนโดกับออนอินแต่ก็ไม่มีสื่อไหนเขียนถึงชื่อออนอินเลย มีแต่เขียนว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องออกไปจากบ้านเพราะทนเรื่องฉันกับผู้ชายไม่ได้ เขียนว่าฉันคบชู้มานาน รุดเป็นผู้ชายที่น่าสงสาร ส่วนฉันเป็นเมียที่เลว
คุณผู้หญิงคะ เหมือนแม่คุณผู้หญิงจะโทรมาค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
วีรู้ข่าวหรือยังลูก พวกผู้บริหารมหาวิทยาลัยตกลงลงมติให้อนิรุธ รักษาการตำแหน่งแทนคุณพ่อ
นี่พอกระแสข่าวของวีกับคุณเจนจบเลยทำให้ทุกคนตัดสินว่าวีผิดแต่รุดถูก นี่ วีกำลังจะเสียมหาวิทยาลัยที่คุณพ่อสร้างมาให้กับรุดเพราะวีอย่างนั้นเหรอคะ?